สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะมื้อนี้มาพ้อกันกับช่องสาวงั้มลงท่งคนเก่าคนเดิมอีกแล้วนะคะ วันนี้เราอยู่ที่สำนักงานแพรวพราวแสงทองนะคะ เมื่อนี้เรามาโชว์ทีมของคอสตูมนะคะ ทีมโชว์นะคะ โชว์อย่างอลังการโชว์ ทีมของแม่ปอนะคะ ตอนนี้ทีมงานของเฮา
ไปแต่งหน้าก่อนนะ
กำลังจะเตรียมโตกำลังจะเตรียม สูทแต่งหน้ากันทุกคนนะคะ บางส่วนก็แต่งไปแล้วแล้วก็เหลือบางคนที่เขายังบ่ทันได้แต่งนะคะเฮาก็เฮ็ดสูทเฮ็ดหยังนำจั่งซี้นะพี่น้อง เตรียมความพร้อมนะคะ เฮามาเบิ่งบรรยากาศรอบๆออฟฟิศแพรวพราวแสงทองผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์กันเลยเด้อค่ะ ไปกันเลยจ้า ตอนนี้นะคะเฮามาอยู่ที่โรงครัวนะคะเฮามาสำรวจบ้านพี่แพรวพราวแสงทองนะคะ ก่อนไลฟ์สดคืนนี้นะคะมุ้ยไผกยาหารแบบเยอะเลย อันนี้ผัดผักใส่เนื้อนะคะ เบิ่งติละพี่น้อง เป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บ
กะเพราไก่ค่ะ
โอ้กะเพราไก่บ่
ใส่คะน้าด้วย
ใส่คะน้าด้วย อันนี้แกงจืดนะคะ หม้อใหญ่แบบโรงทานอยู่วัดเลยนะคะ แกงจืดหม้อใหญ่พี่น้อง อุ๊ยอาหารเพิ่นเลี้ยงดีว่าซั่นเด้ออยู่สำนักงาน
อัน
ผู้ใดว่าเลี้ยงบ่ดีอย่าว่าเด้อ
แกงหน่อไม้อันนี้หมูบักนาวจ้า
อันนี้แกงหน่อไม้นะคะ อุ๊ยยั่วมากอุ๊ยอาหารมีแต่แบบ ชอบๆเลยมีแต่แบบน่าทานมาก อันนี้หมูมะนาวนะคะ หมูมะนาว แม่ครัวเพิ่นเฮ็ดแซ่บแซ่บเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดบ่ได้กินอุ๊ยถือว่าพลาดเด้อนี่นะคะ แม่ครัว แม่น้องเอมมี่นะคะ
สวัสดีค่ะ
แม่เพิ่นเฮ็ดให้กินแซ่บอีหลีเด้อ
ฝากช่องน้องเตี้ยน้ำเลยนะจ้า
ฝากช่องน้องเตี้ยนะคะ น้องเตี้ยนะคะจังใดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แม่เพิ่นนำเด้อค่ะ
มันสิได้ไปได้ทุกช่องนะจ้าช่องได้ก็ตามต้องมีน้องเตี้ยบ่มีน้องเตี้ยเป็นไปบ่ได้จ้า
นานเห็นบ่พี่น้อง ถ้าบ่มีน้องเตี้ยเป็นไปบ่ได้ อันนี้เอิ้น อันนี้เอื้อยอีหยังก็เฮือ
อีหลาชาแนลจ้า
สวัสดีค่ะ อีหลาบาน่า Channel นะคะ
อีหลาบ้านนาชาแนล
ไฟลิงค่ะ
ข่อยก็มาก่อเพิ่นคือกันเด้พี่น้องข่อยลางเทื่อข่อยก็มาฝากช่องนำเพิ่น
จ้ายังอยู่นะจ้ายัง
อันนี้ก็มาฝากความประจันมาค่ะนี่
อุ๊ยนี่
อุ้ยสวัสดีค่ะ ฝากฟังกันด้วยค่ะ น้องจอยชาแนลค่ะ
ตะกี้เพิ่นเป็นหางเครื่องนำกันก็มีกรอบนี่ล่ะพี่น้อง
นี่
อุ๊ยนี่อาหารอีกหม้อหนึ่งนะคะ
ยังอีกหมอหนึ่งค่ะ
แกงบักฟักเฉลียดนะคะ แกงบักฟักเฉลียดโอ้หมู
หมู
ล่ะพี่น้อง บรรยากาศดีว่าสันเด้อ
เลียดก็มีจ้าเลียดก็มี
จักหน่อยสิพาพี่น้องย่างลงไปเบิ่งข้างล่างออฟฟิศนะคะ ว่านักแสดงแต่ละคนเพิ่นเฮ็ดอีหยังอยู่นะคะ ว่าบรรยากาศมันเป็นแนวใดนะคะโอ้ยมีหอดต่อ
โอ้ย
พี่น้องเบิ่งคนน้อยย่านต่อพี่น้องเบิ่งติล่ะพี่น้อง
แบบหลายค่ะอีซี่ บ่ยานนะคะยานมันต่อค่ะ
ตอนนี้นะคะกำลังจะเดินไป ออฟฟิศนะคะเพิ่งออกจากครัวนะคะ
ก็สิงำลงอันพื้นทับแผะ
พุ่น บอดแพรวพราวอยู่พุ่นกำลังจะถ่ายรูปให้กัน
บ่แม่นเนาะเพจ
โอ้น้องเคสบ่ อันนี้คุณแม่ซีรีส์นะคะคุณแม่ซีรีส์จ้า คุณแม่ซีรีส์เดินยั่วนะคะ อันนี้ช่างนนท์กำลังจะใส่ชุดนะคะ
อัน โพสอันนั้นน่ะชุดของเตยน่ะมันโหดสิบ่ได้
เป็นหยัง
ทั้งไอ้หนิงทั้งอัน ทั้งไอ้หนิงทั้งเตยฉันก็เลยว่าเอาอันหักข้างในได้บ่
มันเป็นหยัง เอาเสื้อมาใส่ไง
ฮะ
เอาเสื้อมาใส่
โชว์นี้จะออกมาปังนะคะปังแน่นอน
เอาเสื้อมาใส่
เอาตอนมือร่องใส่หวดบ่ได้สมมติ
กับบ่ได้ความหมายคือมันไม่ได้ลอง
นางลองอยู่ดิ
ลองอยู่พูดไม่ได้
เออ งง ก็คือมาลองทั้งสองเลยใช่ไหมเมีย
อืม ลองแล้วทั้งสองไอ้หนิงก็พูดบ่ได้ก็เลยว่าเอาชุด
นะคะ
เพื่อ ตัดใส่กับชุดอ่ะ
เขาเจ้ากำลังจะกินข้าว
เฮ้ยมันคนละแบบ
บ่
มันคนละสี
ทำยังไงล่ะทีนี้นะ ฉันสิแก้ไขจังใด เอาผ้าบ่ หาอีหยังล่ะสิพันน้องไม่ได้
ไม่นั่นนั่นนั่น
สัวกูหลอกออกมาได้นี่นะ
สองข้าง ทั้งหน้าทั้งหลัง
เพราะว่ามันทั่วใสบ่เอ่ย
เบิ้งกูเบิ้งไปกูไปโดนไปบ่ เอ้ย โอ้มางามจังเลย
แต่งามตัวนอกสูงคนงาม มึงบ่เห็นบอกไปเบิ่งมาล่ำแต่ละเทื่อมันสิหายจักเทื่อ
อีห่ายอยู่ย่ายตอนเริ่มแถมหมอลำนั่น
ยังมื้อเช้ายังมื้อเช้าเปื่อยเอเล่
ตำหมาบ่
เมาซะก่อน ใส่สุดแล้วเด้อพี่น้อง ใส่สุดยั่วๆ
สวยอยู่บ่สุดนี่
สวย
มันเป็นลิเกไปอยู่บ่ฮือ
เอาเพื่อนสิออกไปโลกแท้
เอาไปลบแถวเลย
คือสิออกไปโลกเนี่ย ใส่เกิบอยู่บ่นี่ยาย
บ่ใส่บ่ใส่แบบ
ไม่สิบ่ดูดเขาบ่
บ่ดูจ้าทำมันก็บ่ดูกูนี่สิดูกูมีแนวไทยนี่
บ่ดู
เอาแม่เจ้าคือบ่มีถุงน่องมื้อนี่
เอายังมาไปเอากูลืมเฮ็ดจังไดนี่กูยังคิดอยู่นี่นะกูสิไปหาถุงน่องเก่าอยู่ไสมาใส่
ลืม
ของสองเกา
แล้ว
เราไปขอเออเพี้ยวที่ล่ะ
หุ่นดีบ่เฮ้ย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 
อันนี้ไล่สดบ่
บ่อัดคลิป เอาไว้ถ้าลงมื้อหน้า
หุ่นดีบ่
เอานี่ไงเขามีอันนี้อยู่ไม่ใช่หรอ
แต่มันไม่ได้มี
อ๋อมันไม่มีทั้งตีน มันคือเป็น
มัน
พูดดีๆ
เอาหัวไปเนี่ย
หัวนั่นเด้อจวนเด้อ ใส่
บอกแม่แปมมาสิ จะคือบ่โทรอั่นไปบอกอันนี้น้องอันนั่น ก็คอยออกมาไล่สดแล้วจะเขามาอยู่บ่เนี่ย
เรามึงมาใส่ส่งมึงมาถือดีกันจอง
บอกเขาคือดูว่าเขาจะเอาชุดนี้หรือจะเอาชุดแดงไปให้น้องใส่ น้องโกกี
สีแดง
สีแดงสีแดงมีคนตัดใหม่นะบอก
สีแดงค่ะ
เริ่มใส่ชุดเริ่มทำแล้ว
โอ้เหงื่อแตก น้ำแร่ขาไหลเลยเนี่ย
ดูมันต้องมีกรรไกรมาตัดอันนี้ออก มันยาก
ถ้าบ่ได้เว้าไม่ได้หรอยาย
อยู่แล้วเดียว
มาหายใจมันก็เป็นอายขึ้นได้ยาย
อันนี้
มันเป็นหมอก
จะน้อย มันเสียง่ายหัว
แต่ซ้ำมาโบใส่เขากับสิว่าอีก
โอ้เขาบริษัทเลย
ติดแต่เป็นตาติดแต่ตานะ อันนี้จะเก็บทรงเขาด้วยค่ะเห็นซอยนู้น ไปเห็นนั่นไปเอาโรงเรียนมาใหายนะ
วิเลิศ
ย่านมันบอกอ้า
ยัง
ไป
ใส่ทุ่งหนองกันนะใส่ทุ่งหนองหวานๆ ตอนนี้ เราแต่งตัวเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เราอยู่กับมาดามจูนนะคะ มาดามจูน
สวัสดีค่ะ
งามบ่พี่น้อง ทีมคอตุ่มเป็นทีมเวิร์กเด้จะมาเฮ็ดเลือดอาลาดบ่ได้นะคะ
แมน
เราต้องสวยนะคะ เกิดอาเพศ งามอีหลีพี่น้องเขาบ่ได้จกตาสุดงามแห้งแต่ว่าคนบ่งามกะสร้างมันนะจ๊ะ ลาลาลา ลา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  ค่ะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีอีหยังหลายนะคะ คลิปนี้พามาดูการแต่งตัวของทีมคอสตูมนะคะ จังไดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องของสาวงามลงทงน้ำแน่เด้อค่ะเด้อ ไปละค่ะพี่น้องค่ะ บ๊ายบายค่ะ โอ้ก็สิดังกริ๊งกริ๊งคักแท้แบบยั่ว